เจริญในจำมยมครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตรสัญญาสิบประการในฐานะแห่งการรักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิอานทน์ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุกิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือภิกษุกิริมานน ังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยกวนแก่ฐานะสัญญาสิบประการนั้นคืออนิจจสัญญาอนัตตสัญญาอะุปะสัญญาอาตินวสัญญาปะหาณสัญญาวิราคะสัญญา,านิรูทสัญญา สัพโะโลเกออนาปิรตสัญญาสัพสังคาเรสุอนิจจสัญญาอาณาปานาสติอาน,นานุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอาน,นุภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่กนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังผานไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปาทานขันทังหาเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนิจจสัญญาอานนันต,ตะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานน ทิศสุ่ในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่คนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าตาเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตาจมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นเป็นอนัตตา รถเป็นอนัตตากายเป็นอนัตตาปตุถะเป็นอนัตตาใจเป็นอนัตตาธันมารมเป็นอนัตตาดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอนัตตาในอายตนะตั้งภายในและปายนอกกุกเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนัตตสัญญา อานนนอสุปสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนนภิกษุในกรณีนี้เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละแต่พื้นต้าขึ้นไปถึงเบื้องบนแต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่างว่ามีหนังวุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือกายนี้มี ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปังผืดม,ม้ามปอดลำไส้ลำไส,ส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจระน้ำดีเสเลดหนอง โลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหลอ่อค้อน้ำมูดเป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอจุปะสัญญาอานนนอาตีนวะสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อาณนน์ปิษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่คนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกมากมีโทษมากคือในกายนี้มีอาปาต่างต่างเกิดขึ้นกล่าวคือโรคตาโรคหูโรคจม,มูกโรคลิ้นโรคกายโรคที่ศีรษะ โรคที่หูโรคที่ปากโรคที่ฟันโรคไอโรคหืดไข้หวัดไข้มีพิดร้อนไข้เสื่องซึมโรคกระเพาะโรคลมสลบลมแดงจุกเสียดเจ็บเสียวโรคเรื้อรังโรคฝีโรคปากโรคมองคล่อลมบ้าหมู โรคกิดเปื่อยโรคกิดด้านกุตรราชโรคละอองโรคโลหิตโรคดีสัน้นเบาหวานโรคเรืมโรคผู้ปองวิ์สีดวงตะวนันอาพาธมีดีเป็นสมุดฐานอาพาธมีเสมหะเป็นสมุดฐานอาพาธมีลมเป็นสมุดฐานไก้สันนิบาต ไข้เพราะฤดูแปรปรวนไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอไข้เพราะออกกำลังเกินไข้เพราะวิบาก,กรรมความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อนความหิวความระหายการตายอุจจาระการตายปัสสาวะดังนี้เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่า อาตีนวะสัญญาอานุนปหานสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานุนภิกษุในกรณีนี้ไม่ยอมรับไว้ซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งปยาปาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละ ย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทา ประตำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปนี้เรียกว่าปะหานะสัญญาอานนวิราคะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โกนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีตเล่าคือธรรมชาติอันเป็นที่ดังอับแห่งสังขารตั้งปวงเป็นที่สลัดคกืนซึ่งอุปติตั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตนาเป็นความจางกลายเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่าวิราคะสัญญาอาน,นุนิรูตสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานุนภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่กลนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประนีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับแห่งสังขารตั้งปวงเป็นที่สลัดกืนซึ่งอุปติตั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความดับ เป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่านิรุตสัญญาอาน,นุสัพะโลเกอ,อนะปิรตะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานุนภิกษุในกรณีนี้อนุสัยในการตั้งทัพในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตนาอุป,ปาทานใดๆในโลกมีอยู่เตละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆ งดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่นี้เรียกว่าสัพพปโลเอหนะปิรตสัญญาอานนนสัพสังขารีสุขอนิจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนนปิกษุในกรณีนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่า สัพพสังขารีสุขอนิจจสัญญาอานุนอาณาปานาสติเป็นอย่างไรเล่าอานุนในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่กนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามนั่งกู้ขาเข้ามาโดยโรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติ หายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้จัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้จัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้จัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้จัดว่าเราหายใจออกสั้นเือย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายตั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายตั้งปวงหายใจออกเตย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้่ระงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้่ยระงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ตำจิตตสังกาให้รำงับหายใจออกเตอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเตอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ตำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ํำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ํำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ํำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ํำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู oui. ้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเรา เป,เป็นผู้เห็นซึ่งความจางไกลอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางไกลอยู่เป็นประจำหายใจออกเือย่อมจำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมตำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคกนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคกนอยู่เป็นประจํหายใจออกนี้เรียกว่าอาณาปานาสติอานทน์ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุกิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการเหล่านี้ แกเธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือภิกษุกิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกหนักของเธอก็จะระงับไปโดยกวนแก่ฐานะลำดับนั้นแลท่านอานทน์จำเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านกิริมานน์ แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่านเมื่อท่านกิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาภาฏก็รับไปโดยฐานะอันกวนท่านกิริมานนหายแล้วจากอาภาฏและอาภาฏก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแลเหวังโยบสัญญาคือความจำได้ความหมายรู้ ในเรื่องต่างๆ่0ิประการนี้หากเราระลึกพิจารณาไว้อยู่ในใจเป็นประโยชน์เพื่อการทำจิตให้ปล่อยวางจากความกิดกลัวในความเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายหรือความกิดกลัวตายความทุกข์กังวลใจความยึดติดในร่างกายหรือขันหน้านี้อน,นิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงความแปลเปลี่ยนในขัน ันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น5้าอย่างมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอนัตตาสัญญาเห็นความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่แท้จริงหรือตาวนเป็นแต่เพียงตัวตวนชั่วคราวมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในอายตนะคือเครื่องติดโตไปในตัวเรา มีกอย่างหกช่องทางคือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจในอายตนะเรื่องติดต่อไปนอกตัวเรามีกอย่างคือรูปเสียงกลิ่นรสปุตตะปะธรมมารมสุภะสัญญาเห็นความไม่งามในร่างกายของเรา ตามที่พระตาตดาตรัดแจกแจงไว้โดยแยกเป็นส่วนส่วนมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอนกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปังปืดม,ม้ามปอดลำไส้ลำไส,ส้สุดอาหารในกระเพาะกุจระน้ำดีเลรดหนองโลหิตเหงือ่อมัน น้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำเลืลอดโลโคน้ำมูดน้ำมูดก็คือปัสสาวะก็เห็นความไม่สะอาดในสิ่งต่างๆเหล่านี้อาทีนวะสัญญาก็ให้ตรวในร่างกายว่ามีอาพาธความเจ็บป่วยต่างๆตามที่พระศาสดาแจกแจงไว้มีที่น่าสนใจคือไข้เพราะวิบากกรรม ของในชาตินี้ก็เช่นการกินอาหารรสเปรี้ยวหวานมันเค็มมากๆนานๆเกินไปหรือกินอาหารมากเกินไปก็ทําให้เป็นโรคหรือผลของการกระทําในชาติก่เช่นอาจจะมีการเบียดเบียนสัตว์และวิบากของกรรมกําลังส่งผลปานักสัญญาก็คือให้ละความคิดในเรื่องกาม คือความคิดในเรื่องที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจความสุขต่างตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายให้ละความคิดในเรื่องพยาบาทให้ละความคิดในทางเบียดเบียนให้ละความคิดในเรื่องอกุศลเช่นอกุศลกรรมบทสิบวิราคสัญญาการหมุดยินดี ความไม่ยินดีในสังขารตนาอุปติให้พิจารณาอนอย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับแเองสังขารตั้งปวงเป็นที่สล,ลับขื่นซึ่งขุปติทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปเองตนาเป็นความจางคลายเป็นความดับเย็ยนคำว่าอุปติ แต่ว่าร่างกายลอ้อกิเลสเครื่องทรงไว้เหตุแห่งความเวียนเกิดกิเลสที่ทำให้ติดอยู่ในวัฏตัดนิโรธตสัญญาคือความดับความทำลายความหมดสิ้นของสังขารของกุปติของกนาให้พิจารณาอย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับแห่งสังการทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปทิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตนาเป็นความดับเป็นความดับเย็นตาวิราคะสัญญาเนี่ยเป็นความจางคลายแต่ปันณิโรธสัญญาเนี่ยเป็นความดับ สัพพโลเกอ,อนักปิระตะสัญญาความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดีก็คือให้ละอนุสัยคือความเคยชินในขวายไม่ดีในการที่เข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด,ด้วยตัณหาอุปาทานในสิ่งต่างๆในโลกสัพพสัมภารสุอนิจจสัญญาความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง เมื่อทำในใจในความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงก็ย่อมจะอึดอัดย่อมจะระอาย่อมจะเครียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงสังขารก็คือร่างกายหรือตัวตนหรือสิ่งที่ประกอบและปรุงแต่งขึ้นเป็นร่างกายและจิตใจรวมกันหรือความคิดเช่นกายะสังขารคือคิดจะกกระทำทางกาย วจีสังขารคือคิดจะพูดมนุสสังขารคือคิดไปเรื่อยๆไม่ได้คิดจะทําไม่ได้คิดจะพูดตา้อนาปาัน,นสติก็ให้มีสติระลึกอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมธรรมในใจตามที่พระศาสดาตรัดไว้ในบทอานาปัน,นสติเพื่อให้จิตสงบ ไม่คิดฟุ้งไปในเรื่องต่างๆจะได้ไม่ทุกข์ใจเป็นความสุขในปัจจุบันหากจิตสงบแล้วสังเกตเห็นการเกิดดับของจิตก็จะเป็นผู้มีปัญญาจะได้เห็นว่าจิตเนี่ยไม่ใช่ของเรามันเกิดมันดับไปตามธรรมชาติเราไม่ได้ตายไปตามมันก็จะถอนความยึดมั่นในจิตว่าเป็นของเราว่าเป็นเรา ว่าเป็นตัวตนของเราได้เมื่อถอนได้ก็หมดทุกจเจริญม,มํา